เออสบายดีน้องวิสบายดีล่ะ <laughs> เออกำลังกินข้าวบัดนี้เนาะ
โดยกินข้าว
เออ อืมใช่อันว่าเบิดเบิดเท่านี้บ่คนน่ะเพิ่นไปทางใดแน่
ขึ้นเทิง
อ๋อเพิ่นขึ้นเฮือนตัวนั้นนำบ่
โดย
อ๋อเอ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 ออืมไก่ไก่ว่าจังใดก็ไก่
รวย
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 ด้วย รวย รวยรวยเนาะเออปลาปลาได้ไหมยังปลา
รวย ยำก่อน
ฮะ
ยำก้อน
เคลีย เออปลานี่เคลีย
ยำก้อน
เนาะ พอดีเทิงคือได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นต่ำๆได้บ่ยาวนี่
เอาอีกแล้วบ่น่ะ
ทุกคนเอ้ยมากินข้าวเด้อซั่นนะ ว่าได้ใด
เจ้าก็มาอีก
จะดอยเยอะจะหนักเยอะเด้อ
ทุก ทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อซั่น
จะเราเยอะจะนาประได้
จะโดยเด้อประดะประดะจะได้
จะโดเด้อจะปลาได้
จะโดยเด้อประจะได้
น้องแพน
โดย
เอามาเด้อมาเด้อ
จะโดยเด้อ
อ่ะจะด้วย อ่าตัว หลังจากเสร็จสิ้นพิธีพี่น้องไอ้บัดที่นี่มา กินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมต้อนกันซะก่อนเนาะ
โอ้ย
ปลาทุเออนั่ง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 
มาล้างมือก่อน
อืมอืม เออเอาสบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อสาวแพนพี่น้องไง น้องแพนเพิ่นเนาะอ่าอ่าพูดละเนาะ อ่าไปทางนั้นพี่น้องไงเนาะ เออเอา กลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันอีกรอบหนึ่งเด้อเนาะเจอกันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย มากินข้าวบาดนี้เนาะกินข้าว อ่าในงานขึ้นเฮือนใหม่ น้องวิพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวผู้เอาให้พี่ให้น้องเพิ่น สบายดีแน่เนาะ
สบายดี
เออสบายดีน้องวิสบายดีล่ะ <laughs> เออกำลังกินข้าวบาดนี้เนาะ
โดยกินข้าว
เออ อืมใช่อันว่าเบิดเบิดเท่านี้บ่คนน่ะ เพิ่นไปทางใดแน่
ขึ้นเทิง
อ๋อเพิ่นขึ้นเฮือนตัวนั้นนำบ่
โดย
อ๋อเอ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 อ
เอาเอา
เออ
เอากินน้องแพนกิน
เอาเอาเอา
เอามาเนาะ มาได้มาได้อันเคยเคยละเอา กินกินกินนั่งรถ
โดยเด้อ
สวัสดีเด้อ
ไก่ไก่ว่าจังใดก็ไก่
รวย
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 ด้วย รวย ด้วยรวย
รวย
ตรวย
รวย
จะเด้อ
จ้า
ด้วย
ตรวย
รวย
ตรวย
รวย
ตรวยตรวยตอตอตรวย ตอตอเนาะตอเต่าเนาะ
รวย ด้วยนะไก่เนาะเออปลาปลาได้ไหมยังปลา
ยำก่อน
ฮะ
ยำก้อน
เคลีย เออปลานี่เคลีย
ยำก้อน
ห่วย
ปลายำก้อน
ปลาเนี่ยยำก้อน ก่อย
ก่อนอยู่แต่ยำก่อน
เออเนาะ เอาบ่บุญอันซิกซิกอีกเรื่องนึงเนี่ยให้มันเห็นพี่น้องเพิ่นเบิดทุกคนนี่ อ่า อ่ามานี่โอเคเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกินข้าว
กินหมูต้ม
อ่าจ้าจ้าจ้า มาพี่หลายเดือนได้ได้เป็นหลายเติบได้ทางเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มา
อืม
ถึงบ่ครับถึงบ่
เรารู้จัก
ได้อยู่เนาะ
อืม
ใส่ก่อนอันเลมโบ้เพิ่นกินอยู่ลุ่มบ่เลมโบ้
เลมโบ้ อาเลมโบ้
โอ้แลมโบ้อีกคน
โอ้พี่พี่
เพิ่นกินมากินน้องกันอยู่เทิงพี่ ไป
มามาโอ้ย้
โอ ยเนาะนี่เราไปเวียนแต่กับเมียโว้ย
ทางแรงจากเมีย
เออ
แนวคนมีเมียเนาะ
โอ้ยตาย
กินน้ำเมียหักแฟนเมีย
โอ้ <laughs> คัก
แมนและเมีย
อ่าพี่น้องเอ้ย
เมียคือแม่บ่
เมียก็แมนละ
อืมเมนผมเล่าเลย
นั่งนี่
เนาะนี่นี่นี่ อันนี้ให้ว่าวยาวเพิ่นเนาะเอออยู่หันละอยู่หันละ อืม
ใช่น่ะ
อ่ะขับมาขับมาเอายาวมา
โอ้มันเครียดคนเนาะ
อืม
เฮ็ดยังไงมันนี่อยู่ไหนฮะ
เนาะ
อยู่นี่
พอดีเทิงคือได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นต่ำๆได้บ่ยาวนี่
เอาอีกแล้วบ่น่ะ
อีที่สองอีที่สอง
ยังมีอีพีสองอยู่
เออเอากินกินกิน
ไปอี
มาเนาะเข้าน้ำกันเข้าน้ำกัน
หมูต้มข้างเนาะ
อืม
ผักอีกไผ่ต้ม
น้องแพนเนี่ยมามา
ไผ่ต้มหมูนี่
ซ้ำท้ายนะน้องแพนเพิ่นนะ
อันนั้น
พอเอส
เออพอน้องเอ็ด
โอ้
อ๋อ
ผักนี่เนาะ
เอาเอิ้นป้าเอิ้นลุงอีกรอบนึงแน่บ่บุญ
มามากินข้าวกิน
ข้าว
เออเด้อเนาะน้องแพนเอิ้นเอิ้นเป็นภาษาเจ้าเบิ่งโย
กินเจ้า
เราเยอะ
จะลอยเยอะ
เจ้ายัง
ทุกคนเอ้ยมากินข้าวเด้อเสร็จนะ ว่าได้ไหน
ก็มาอีก
จะเอาเยอะจะหนักเยอะเด้อ
ทุกคนมากินข้าวน้ำกันเด้อใช่
จะเราเยอะจะนาประได
จะโดยเด้อ
จะโดยเด้อจะไปได้
จะโดยเด้อประจะได้ โอ้แซ่บๆแล้วกันพี่น้องไงเนาะ
จะโดยเด้อจะได้
เฮ้ย ยังเลย
รถบัสนี่
นางเลมโบ้ก็มาบาทนี่
อืม
เออ
มวน
เอากินได้เคยหลายนั่งเห็นเจ็บก้นแน่ นั่งให้กว่าสิโหลดเฮือนนี่
เบิดเท่านี้บ่เฮ้ย
ยังแล้วแต่เพิ่นบ่มาเฮ็ดเด้ เนาะ
ข้าวจานลาวแล้ว
เออจันลาวกับเบาไล เบาน้อยเชียงราย
บาตูน
บ่ตูนบ่ตูนเมื่อบ่ตูนเมื่อเอ่อเตรียมหมูหัน ให้วันเกิดเพิ่น เนาะ มันเกิดน้องเอ่อวิลลี่ โอ้เข้าก็งามเนาะ
โดยงาม
อืมไผซื้อ
อ่า
อันเข้าตัวบ่เตียงเอามาให้เห็นบ่
บ่ เขาผู้อายชื่อนั้นมันบ่งามมันแต่จะไผหาลงแล้วนะผู้ชื่อ
อ๋อ ผู้เอามาหลังอีกว่า
นั่นบ่ตูน
บ่ตูน
โดย
เอองามเด้บ่เข้าบ่ตูนนี่เนาะ อืมอ๋อลึนี่ <laughs> จ่าจ่าอ้อ
จะแอม
อ๋อจ่าแอมเนาะ
เบ้าเป็นงี้วะ
จ่าแอม
เนาะ
จ่าแอมจ่าแอม
จักยาตัวใดบันเฮ้ย นี่ก็ใกล้นี่ก็ใกล้
นี่ก็ไกลนี่ก็ไกล
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว
ขอคำคุณเพื่อนใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยอายเอา
เฮ้ยแมงวิมาเด้อทุกคนเราเหรอ
เฮ้ยนั่นเพิ่นเอาให้เพิ่นกินได้ป่ะ
เรากินแล้ว
อ๋อเพิ่นกินแล้ว
โดยกินไปแล้ว
อืม
กินหมูหมูไก่เหรอวะ
อืมเอาไว้ให้เพิ่นนี่เด้อ
เลยเอาไว้
เอ้าเคยลาไปทางไหนอะ
พวกเราไปแล้วบัด
ตายครับบ่
เจ้าเนาะว่าเนาะเคย
นั่งให้กวางกิโลเพื่อนๆเห็นเนาะก็บ่แล้วบ่
ไผเป็นน้องเคยแล้วช้ำใจเนี่ยนะ
เออไปน้องเคยค่อย
มันไม่ต้องเคยนี่กูเคย
ต้องเคยพี่สิ
กูเคย
อืมน้องเคยสองน้องบาทเนี่ยช้ำไรค่อย
บอกกับฟังเนาะ
หยอกกับพัง
ก็เคยมึนเนาะ
มึนแต่ละคน
ยังบอกเฮ็ดบ่
มึงบอกเฮ้ย
ลุงกับเพื่อนสร้างกันได้หรือเปล่า
มึงว่าเนี่ยอันเดียวกัน
พร้อมกันใจยัง
เฮ้ย
เหมือนพายุอีกบ่
พายุบ่
โอ้
เขาแต่บอจัดเลยตอนนี้
เนาะ
ว่าอะไรอยู่เนาะ
ไอ้รู้
เตียงบ่
เมื่อวานนี่พี่น้องไงเนาะเกิดเหตุ
บ่คาดคิดบ่
เกิดเหตุบุคคาคิดหมอยาเบาบุญมันป่า
เป็นไง
อ้าจ้ะ
ล่มบ่
อืม
มื้อนี้อากาศเป็นใจเนาะบ่แดดเนาะ
โดยสบาย
เย็นเนาะ
โดยมื้อนี้เย็น
ชุกดีเนาะ
โดยวันชุกร์แล้วก็ชุกมื้อนี้
ครับครับครับ
มันชุกบ่
โดย
ชุกมีแต่ความชุกเนาะ
มีความชุกความฉะนั้นมื้อนี้เนาะ
ย่างกับคมชุก
พ่อไก่ด้วยมั้ยเนาะ
พอยาได้น้องแพน
กินอะไรแล้ว
เดี๋ยวหาไอ้
ไปกินก่อนแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ยังขึ้นเฮือนน้องแฟน
เออเขาถือโอกาสทานแม่บัดนี้บ่ยาว
ไม่ได้ขึ้น
เขาก็อยากกินต้มไก่เล่าคือกันเด้อ
ทำอายแล้วเหรอ
ว่าขาไม่แล้วเหรอ
ขางัวเป็นยังเหรอ
ได้สองตัวแล้ว
เพื่อนหนังใหญ่เนาะ
มันพอกินนะ
บ่บ่
มาตัก
ต้องพอตี
บ่พอ
แค่ข้างหลังน้ำ
เรื่องบ่ฮู้คือกันประจันเลย
จ่ายรถได้สบายจ่ายรถได้
อ่า
เอาให้สักได้ได้
บ่ค่อยแล้วเลยถ้าเบิ่งฟังเบิ่งท่าทีท่าหยังแล้วพุ่นละ
อืม
ช่างคงกับจักเปาะจะได้เอาจูอยู่จังไรอยู่นี่
อืม
เฮ้ย แก้เองบ่แก้บ่ได้บ่
ข้าวสารเนี่ย
อยู่นี่เนี่ย อยู่นี่เนี่ยอยู่หัวม่วง
เอาจ่ายรถได้เวลาเมื่อ
ดูม่วงไหม
ได้บ่
คือว่า ต้องเดือดเดือดแล้วเนาะไปเนาะ
ได้ทำงานมาใกล้
ยังเหือดเฮือนน้องแพนพี่น้องเอ้ย
บริเวณนี้เนาะเบิดนี่เนื้อแม่น
เบิดนี่ก็แม่น อยากห่างแล้วบาดนี่พูดแล้วเฮือนน้องน้ำพูดแล้วบาด
แล่นมากกันได้ยินแต่เสียงรถนะบัดนี้
ปืนเหรอ คุณได้ทางม่วงแล้วเฮือนใหญ่แล้วก็สิไปเอา
ก็สัญญาณมา
ของยังเฮิงอยู่เฮือนน่ะ
ลูกคนอยู่ไหนเนี่ย
ยังบ่ทันแล้วเนี่ย
ไก่ยักษ์โตนี่นะ
ไก่สามโต
ไก่สามตัวตัวหลายเนาะ
ไอ้สามโต๊ะข่อยชื่อมาให้วัน
สามโตยันบ่พอทำงานกินกับชื่อปลาอีก
ชื่อไป
โดย
ของหมูหาพันมาบุญ
พักมันต้องพักไหม
อืม
หวานเพราะ
ได้ระเบิดนะบ้าน
มีว่างงูหาไปหา
ได้ระเบิดมา
เอากินอิ่มเด้อ
เออ
กินอิ่มกินอิ่มเด้อถึงงานเด้อ
เอาเอาโดยโดยโดย
ไปอยู่ตารางนั้นเบิ่งในนาเบิ่งกินกันบ่พอก็เอามาอีก
เอากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาเก็บแล้วลูก
เอาบาทนี้
เอายังหลายครับ
ภาพมาบาทนี้ ของกินเดือคนบาทนี้พี่น้องเอ้ย
เอาเก็บแล้วเด้อ
เออเอารถรถลูกหล่ะเอาไว้รถเอาไว้รถ อ่า
ไปซะลง
ลงตะลุมตารางก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าตัว เรียบร้อยเนี่ยเนาะ
โดย
<laughs> นอนอยู่ข้างในพี่ ไปป้าก่อนเด้อ ไปป้าก่อนบาดนี้นอนอยู่นี่เด้อ เออเนาะ นอนอยู่นี่อยากยากแน่นะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าต้องได้เอาลงไป ขี่ไปเงี่ยว เนาะ อืมเดี๋ยวสิเฮ็ดให้อยู่ รอแป๊บหนึงเด้อ เออนอนอยู่ก่อนเนาะ เออเดี๋ยวสิเฮ็ดห้องให้อยู่ตารางอยู่ ได้ลมเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ไปเนาะ ลงตารางก่อนบาดนี้ เออ โจมขึ้นโจมลงนี่โว้บ่แม่นของนั่นเด้นี่พี่น้องเอ้ย ไปเนาะ <coughs> อ่าโตอิ่มพับเป็นอยู่บ่อันเดมโบฮะ
พับคือว่าเหนียว
เออพับเจ้าเฮ็ดเป็นบ่
โดย
บ่แม่นไปนั่น
มันแข็ง
นี่นี่นี่
เอาเรื่องเอาเรื่อง
นี่
เลย
นี่จับง่ายๆเลยเด้อ
เออ
จื้อไว้เด้อบัดนี้
แล้วน้องวิกินมาแต่โม
เออเอาโอ้เอออืมเออเอาเนาะมามานี่มาเบิ่งห้องลงห้องน้ำแล้วก่อนพี่น้องเลยเนาะตั้งแต่เมื่อวานนี่สร้างเพิ่นยังบ่ทันย้อมสีเพราะว่ามันค่ำก่อนเนาะนี่พี่น้องอ่าเป็นน้ำเป็นในอันลูกวิลูกวิลูกวิมาพี่มาพี่เออเอาตักน้ำเข้ามาใส่นี่ก็เฮ้ยเนาะอยากหมู่อยากเข้าห้องน้ำเด้เนาะเดี๋ยวให้อันเบาอันต่อน้ำมาใส่เด้อ <laughs> บ่บ่บ่พ่อก็ได้อันพวกไอ้อันไปทางอื่นก่อนอันบัดหน้าหั่นนะเด้อเออเอาน้ำมาใส่กระถางให้มันเต็มเด้ออืมงามเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเออให้มันมีน้ำตลอดเด้อเวลาหมู่เวลาหมู่ระบาวมาแล้วเพิ่นจังมีน้ำล้างก้นเด้วะ <laughs> เนาะเออนี่ได้น้ำก็ใกล้ๆเนาะเดี๋ยวสิอันเอ่อจัดสรรเบิ่งให้ดอกอันเรื่องต่อเขาห้องน้ำห้องหยังเพิ่นเดี๋ยวจังว่ากันอีกทีนึงเนาะ
เออน้องวิขึ้นอยู่ได้ตะกี้ดิ
คิดหยัง
คิดว่าเอออย่าบ่มีทอบ่
บ่มีท่อเข้าห้องน้ำนั่นบ่
โดย
เออนี่ได้ต่อเข้าใกล้ๆนี่เนาะเดี๋ยวให้สร้างเพิ่นมาต่อให้เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาจังซั่นเราเบาไปทางอื่นก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เออให้ชุมเจ้าเก็บถ้วยเก็บบ่วงล่างไว้เด้อ
โดย
เออเนาะเอาโอเคไปป้าแล้ว
โดยสบายดี
สบายดีเนาะเออหาเก็บขี้เหงื่อขี้ตองเด้อบ่ได้อย่าให้มันหกเด้ออืมอ้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้วยบ่วงบ่เบิดเนาะเหลืออืม
บิงทอง
เอ้พากันเก็บไว้เด้อหมูมากินเด้อเด้อเอ้ที่หมูเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่หมูเจ้าบ่นี่หมูเจ้าบ่อืมพี่น้องบ่ผู้นี้เด้ผู้นี้เด้หมูบ่หมูเจ้าบ่ผู้นี้อีหล่าชื่อหยังอีหล่า
ลอย
ฮะ
ลอย
ชื่อน้องลอย
โดย
เออเข้าห้องปอใดเข้าโรงเรียน
ปห้า
ปห้าน้องวีได้ปหยังเออแสดงว่าผู้นี้เป็นเอื้อยเจ้าเนาะ
โดย
เออไปน้ำกันเด้อโรงเรียนเด้อ <laughs> ไปซะเนาะอืมอ้ายพี่น้องไอ้บ้านนี่กินข้าว เจ็บท้อง ตอนเช้าโพดเนาะ พี่แหละนี่ยังยังบ่หุ่มพี่น้องเอ้ย เนาะเดี๋ยวให้แลมโบ้เพิ่น จกเอาเพราะว่ารถล่ามเพิ่นก็มีเลย ให้มันเต็มหม่งนี่เนาะ มันจังขึ้นเฮือนจังงาม งามสะอาดสะอ้างดี เนาะเพียงตอมมอม ต้องขอขอบคุณขอบใจทางพี่ละไมเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นซอยเฮือนหลังนี้ หลายคู่หลายคนอยู่เพิ่นว่าโอ้ยเนาะอยากให้แลมโบ้ได้ผาเฮือนเด้ว่าซั่น อันนี้ก็ จังว่าเนาะพี่น้องเนาะค่อยเป็นค่อยไป จักสิว่าจังใด <laughs> เออแต่ทำนี่ก็ถือว่าดีหลายแล้วพี่น้องเอ้ย
บันไดนำ
อืม อ่า <laughs> เดโมเอ้ย ไปป้าก่อนเด้อบัดนี้
โดย
เออไปทางอื่นต่อก่อน
กินข้าวอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
โดย
อิ่มจนบ่บดกินนี่
โดย
เนาะของกินเดือคนเนาะ
โดย
เออข้าวน้ำเดือเลยอยู่พี่ได้เฮือนหลังนี้ได้เพิ่นอิ่มเบิดอยู่บ่แขกคน
อิ่มแล้ว
เออ <laughs> เออ เอาของอยู่ของกินพวกพ่อก็ดีใจแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอา มื้อป้าแล้วสันเนาะ
โดย
เออสบายดี
สบายดี
เออ <laughs> เออนี่ว่าลูกชายบ่
โดย
ชื่อยังไงลูกชาย
อาทิตย์
คิด
โดยคิดไปคิดมา
คิดไปคิดมา
เอออยากเฮ็ดเวียกคิดไปคิดมา
เออคิด อีกคนหนึ่งเด้
อาทิตย์
อาทิตย์
โดยวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
เพิ่นบ่มีแต่ช่อง
มีแต่สองคน
โดยลูกชาย
เอ อมีแต่ลูกชายหมดเลย
โดย
เออ เนาะ เอามื้อหน้าสิเข้ามาเยี่ยมใหม่เนาะสิมาอ่าให้เพิ่นต่อไฟ ต่อไฟเขาให้ แล้วก็สิให้เพิ่นมาทาสีห้องน้ำให้อีกอยู่
โดย
เนาะเออระหว่างนี้ก็พากันเก็บถ้วยบ่วงเด้อเนาะไปซะเนาะไปพี่น้องไงลาแล้วเนาะสบายดี <laughs> ไปซะพี่น้องทางบ่จันกสิขอจบคลิปนี้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะอ่า อี พี สอง พี่น้องเอ้ย เออ ก็ เป็นการขึ้นบ้านขึ้นเฮือนแบบเรียบง่ายเนาะบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออมีแต่ขึ้นไปนั่งแล้วก็ บ่ได้มีการสวดหยังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า แบบแบบนี้ก็ ดีคือกันได้เนาะ เออบ่ต้องอีหยังมากมายเนาะ เออเฮือนแล้วแล้วก็ย่อผ้าขาวผ้าน้ำแล้วก็ขึ้นไปรับไปนอนเลยว่าซั่นซะอ่ะเนาะจังไดก็ เอ่อต่าง ฮีตต่างคล้องกันพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ อ่าไปพื้นฮีตคองพวกเพิ่นเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ทางบัจจันขอจบคลิปนี้เพียงนี้ก่อนเด้อเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายเนาะสบายดี <laughs> ฮ่าต่อ